ดาวเหนือ บุกแอฟริกา ชนอดีตแชมป์โลก IBO WBF อภินันท์ ดาวเหนือคงสง อดีตแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท และผู้ท้าชิงแชมป์โลกสองสถาบันหลัก เตรียมออกเดินทางไกลอีกครั้ง โดยคราวนี้เขามีโปรแกรม บินไปขึ้นเวที ไกลถึงแอฟริกากันเลยทีเดียว โดยรายงานข่าวมาจากสื่อชื่อดังจากแอฟริกาใต้ The Walt Disney South Africa โปรโมชั่นมวยโลก เตรียมที่จะจัดศึกมวยโลกรายการใหญ่ขึ้น ที่เมืองเดอร์บัง ประเทศแอฟริกาใต้ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยมีทางเอมมานี เดอะเจเนอรัล โคลัมโบ นักชกคองโกที่มาหากินอยู่ในแอฟริกาใต้ ขึ้นป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ International รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท กับผู้ท้าชิงชาวอินเดีย ชิวาสิงห์ เจ้าของแชมป์ซุปเปอร์มิดเดิลเวท ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย คอนติเนนทัล โดยครั้งนี้สิงห์จะลดน้ำหนักลงมาถึง สอง พิกัด เพื่อมาชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ International ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ในรายการนี้ ส่วนคู่รองในรายการนั้น จะเป็นการขึ้นอุ่นหมัดในกำหนด สิบ ยก พิกัดจูเนียร์เวลเทอร์เวทของโซลิซานี โนเมวา เอนดองเกนี นักชกแอฟริกาใต้วัย สามสิบสอง ปี เจ้าของสถิติ ชนะ สามสิบ ไฟ ชนะน็อก สิบเจ็ด ไฟ แพ้ สอง ไฟ เป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ ไอ บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอฟ โดยในไฟต์นี้ แอนดองเกนีจะขึ้นอุ่นหมัดนอกรอบกับทางอภินันท์ ดาวเหนือคงสง อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก ไอ บี เอฟ และซุปเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี เอ รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ชาวไทย ในการชกกำหนด สิบ ยก พิกัดจูเนียร์เวลเทอร์เวท เป็นคู่รองในรายการเดียวกัน ล่าสุดมีข้อมูลระบุว่าดาวเหนือได้กลับมาซ้อมมวยอย่างจริงจังแล้ว หลังจากที่เดินทางไปชกชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ออสเตรเลียน รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท ที่ประเทศออสเตรเลียกับสตีฟสปาร์ค แต่พ่าย tko ในยกที่ สาม ชวดแชมป์ไป ก่อนที่เขาจะกลับมาอุ่นหมัดในเมืองไทยอีกสองครั้งแล้ว โดยปัจจุบันดาวเหนือได้เดินทางไปซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม โดยมีครูปุ้ย สุเทพ ณ นคร คอยดูแลการฟิตซ้อมอย่างใกล้ชิดนั่นเอง